ก็นะคะ เป็นรถอีแตนหกล้อนะคะ รุ่นนี้ไม่ดำนะคะ บิ้กจัมโบ้ ก็ ตัวสเปคช่วงล่างของของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็น เพลาท้ายของอีซู <coughs> ร้อยสิบห้านะคะ
อันนี้ขี้เอาเงินนี่
แหนบก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนนะคะ
อันนี้ล้อหมุนได้ทันทีนี่อันนั้นล้อหมุนเสียเงินน่ะ
อันนี้พอร้อยสิบห้าเลขล่างหกนิ้วเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ ก็วันนี้เราได้มาเยือนถิ่นนะคะ ที่อำเภอสามชัย อีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ก็จะเป็น slow นะคะ เป็นลูก slow กลาง low high ค่ะ เกียร์ลูกหน้าก็จะเป็นเกียร์โตโยต้า สาม แอล slow กลางเหมือนกันนะคะ แหนบคู่หน้าคู่หลังก็จะเป็นแหนบเจ็ดเซนค่ะ เป็นกระบะอลูมิเนียมนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดค่ะ ก็คันนี้นะคะเป็นเครื่องของคูโบต้า อาร์ ที สิบสี่พัทระบบไดสตาร์ทในตัวนะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นระบบเกียร์ ก็ถูกใจลูกค้าอยู่นะคะ ฝากติดตามไปด้วยนะคะ บิ้กจัมโบ้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วนะคะ